สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นลิงกันนะครับผม อ่า ลิงโดนปรับมาใหม่จะเป็นอย่างไร เห็นเขาบอกว่าตีเร็วขึ้นนะครับ ปรับแอนิเมชันตีเร็วขึ้นนะครับ ตีให้ไวขึ้นนะครับ อ่า เราก็เริ่มจาก buff ฟ้าก่อนเลยครับ ในวิที่ ยี่สิบหก ให้กดไปก่อนนะครับ จะมี cooldown พอดีนะครับ สามสิบ ก็ตีแล้วครับ อ่า ติดคลิแล้ว ติดคลิแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เพื่อนเรายืนเล็ง ยืนเล็งทำอะไรไม่ทราบครับ ยืนทำอะไรน่ะ โอเค ไปครับ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ฟาร์มก่อนครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มเก็บก่อน เก็บเลเวลไปเรื่อยๆกันครับ มาติดคลิบ้าง ไม่ติดคลิบ้างครับ ถ้าติดคลิก็ถือว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยครับ อ่า ไปครับ ติดคลิครับ สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่า ไป ไปต่อ โอ้ ข้างบนนี่ไปกันแล้วครับ บวกกันหรือยัง โอเค แท็กกลางหน่อย แท็ก ขอแท็กกลางหน่อยนะเมธ อื้อหือ ไม่ได้สักตัว แต่ได้ตังค์นะครับ แต่ได้ตังค์ไม่เป็นไร อย่าไปแท็กบ่อยนะครับ จะเมธจน อ่า มา ฟาร์มต่อ ปั๊บ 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 มาต่อ ปั๊บแดงครับ ต่อที่ buff แดง ตี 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 ตีเข้าไป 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 อย่างนี้ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้ ข้างบนบวกกันหรือยัง เหมือนจะบวกกันแล้วครับ เหมือน เหมือนจะบวกกันแล้ว ปั๊บ first blood สุดยอดครับ เพื่อนเก่งมากครับ ฟิวเงาะ โอ้โห โอ้โห double kill เลยครับ สุดยอด สุดยอดครับเพื่อนเรา โอ้โห หลังจากใช้ Discord โอ้โห triple kill ครับผม โอ้ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ เปลี่ยนจาก call ในเกมครับ เป็น Discord นี่เก่งขึ้นกระทันหันเลยนะครับ เนื่องจาก call ในเกมแล้วมันรู้สึกเสียงมันก้องๆขาดๆหายๆ แล้วก็กระตุกยังไงไม่ทราบ เพื่อนเปลี่ยนมาเป็น Discord นี่เล่นเก่งขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับผม อ่า เรามาจังหวะนี้เรามาดักรอเล่นเรียวม้ากันดีกว่า ดักฆ่าเรียวม้าครับ ดูสิ ดูสิ มา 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 เฮ้ย เอาไม่มา อือหือ เฮ้ย นั่นแน่ เหมือนมันรู้เลยครับ เหมือนรู้ว่า ว่ามีคนอยู่ในพุ่มนะครับ ไม่เช็คพุ่มซะด้วย ไม่เช็คพุ่มซะด้วย อ่า นั่นนั่นนะ ยัง ยัง ยังจะไปฟาร์มต่อดีไหมเนี่ย ฟาร์มต่อดีไหมเสียเวลา จะบ้าคิวขนาดนั้น โอ้โห เออไปไปฟาร์มต่อดีกว่าไหมไปไหม ไปไหมมันยืนนิ่งเลยว่ะ หลุดหรือเปล่า มีเอาแล้วเดินมาแล้วครับ เฮ้ยเอาแล้วเอาจัดการนี่แน่นี่แน่โดนตีก็โดนลุมเข้าไปนี่เรียบร้อยคิวขึ้นมาทันทีสุดยอดครับไปครับฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อเฮ้ยคิวเลนมาคิวเลนมาลบก่อนลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้เกือบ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  โอเคไป ไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มต่อตีนกก่อนได้เปรียบครับ จะได้เห็นว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างครับผม ตีไปเรื่อยๆตีกิ้งก่าไม่เว้นกิ้งก่าแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่กิ้งก่าป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบนี่แน่คลิบ่อยรู้สึก patch นี้คลิจะบ่อยขึ้นนะครับ เฮ้ยเอาโดนโดน shutdown ซะแล้วเพื่อนเราโดน shutdown ซะแล้วเพื่อนเราบวกกันบวกกันไปแล้วครับเราไม่ได้ เข้าไปดูแล้วมันอาจจะหมดครับขอ buff ฟ้าก่อนแล้วกัน ไปก่อนอย่าเพิ่งบวกสิโอ้โหตายแล้วตายแล้วนะ ตายแล้วใจเย็นๆโอ้โหเพื่อนเราโดนอีกไหมโดนอีกตัวไหมโดนอีกตัวไหมอึดอยู่นะเพื่อนเรา อึดอยู่นะครับอึดอยู่นะครับจะโดนลุมก็ไม่รอดเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มต่อ ฟาร์มไหมไม่ฟาร์มดีกว่า ไปช่วย carry ก่อน carry ของเราเพื่อนเรานี่ใช้ Discord มานี่เก่งขึ้นครับเก่งขึ้นมาทันตาเห็นนะครับนี่ลงยิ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 งแบกไก่ทั้งทีมชนะได้ไงโอ้โหดูชื่อเขาโอ้โหเราอยู่กับแก๊งได้ไงครับชื่อแต่ละคนนี่ ดูนะครับ มีคำว่าได้ไงทุกตัวนะครับผมสุดยอดโอ้โหเพื่อนใช้ ulti ตีนกเลยครับอุ้ยแคเฮ้ยคิวเลนมาครับคิวเลนมาครับนี่แน่นี่แน่เห็นนะเห็นนะอะไรแวบๆจัดการเลยจัดการเลยเพื่อนเรียบร้อยตัวโอ้โหเกือบเกือบเกือบเฮ้ยมันไม่ตายเออถอยก่อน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 อย่าเพิ่งหิวเพื่อนอย่าเพิ่งหิวเพื่อนอย่าเพิ่งหิวโอ้โหได้อีกต่างหากโอ้โหได้ครับสละชีพเพื่อชาตินะเพื่อน ขอบคุณมากนะครับโอ้โห สละชีพเพื่อชาติครับ เขาบอกว่าไอโปรไหมนะครับ นี่คือคำพูดของเขาที่ติดปากครับไอโปรไหม <laughs> นั่นไงครับไอโปรไหมโอ้โหโหมาแล้วครับคำวลีติดปากของเขาครับไอโปรไหมโอ้โห ไปครับ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มเก็บเลเวลก่อนครับเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อนครับโอ้โหคลิกสองพันครับสุดยอดครับตีตี creep ทีสองพันโอ้โห พันหนึ่งโอ้โหไปครับไปกันต่อ ไปฟาร์มต่อกลางบวกกันแล้วกลางบวกกันแล้วไม่เอาครับเลือดน้อยเลือดน้อย ฟาร์มต่อดีกว่าดูดเลือดก่อนขอดูดเลือดก่อนขอดูดเลือดก่อน นะจ๊ะนะจ๊ะรอก่อนนะ ไปครับ ไปครับไปไปไปป้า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 ตีไปเรื่อยครับ ฟาร์มมังกรเล็กก่อนเพื่อนเรานี่ฟอร์มดีจริงๆครับฟอร์มแจ่มมากๆโอ้โห สุดยอดครับได้ทั้งคนทั้งป้อมเลยครับสุดยอดครับแบกไก่ทั้งทีมชนะได้ไงจำชื่อเขาไว้นะครับจำชื่อคนนี้เขาไว้นะครับโอ้โหสุดยอดแห่งการ first blood นะครับ อือหือคิวเลนมานี่แน่เรียบร้อยนี่แน่นี่แน่อ่าสุดยอดครับไปเหมือนคิวเลนไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเล่นสบายครับอ่าไปต่อครับฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ทีมดีครับทีมดีอะไรก็ดีไปหมดนะครับเพื่อนดีเท่ากับดาวฟรีครับ เพื่อนดีเท่ากับดาวฟรี อ่าต่อครับป้าฟาร์ม buff แดงเขาแย่งไปมวยไปมวย buff แดงไป ต่อที่ป้อมบนครับ เคลียร์ creep ไปเรื่อยครับเล่นง่ายครับเกมนี้เกมนี้เล่นง่ายครับฝั่งตรงข้ามนี่ รู้สึกว่าจะบ้าบวกหรือไงหรือว่ายังไง ปึ๊บปึ๊บมาเพื่อนเรานี้ kill อีกแล้วครับ kill ได้อีกแล้วสุดยอดครับสุดยอดพลังแฝงออกมาครับ คิวเล่นเหรอนี่เนี่ยนี่โอ้โหรอดรอดได้รอดนะรอดไปครับรอดไป รอดไปฝากไว้ก่อนเถอะคิวเลน มาฟาร์มกันต่อกิ้งก่าก็ไม่เว้นกิ้งก่าแดง นกฟ้าจัดการให้หมดนะโอ้โหอาดูอินนี่สุดยอดจริงๆ ไปครับไปครับไปช่วยอาดูอินหน่อย ไปดูหน่อยเฮ้ยรอด้ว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 ย รอด้วยรอด้วย นี่แน่นี่แน่โอ้โหอาดูอินอึดมากครับอึดมากครับยังไม่ตายยังไม่ตายไปช่วยหน่อยนี่นี่โอ้โหสุดยอดอึดมากอึดมากสุดยอดอึดจริงๆเอาตัวอีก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 ตัวนึงตัวเรียบร้อยเอาถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหมวยมามวยมาโอ้โหเพื่อนนี่ ยืนนานมากครับยืนยังอึดอย่างกับไวอาก้ากินไวอาก้ามาหรือไงเนี่ยโอ้โหโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเกือบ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  เพนครับเพนเพนเป็นป่าราบครับในที่สุดก็ได้ triple kill ครับ triple kill ครับโอเคจังหวะนี้มาตีมก่อนกันตีก่อนตีก่อนปาบปาบนี่แน่นี่แน่ปาบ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 เฮ้ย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 โอ้โหลืมดูเลือดนะครับ โอ้ย โอ้โหฆ่าคนอย่าง โหดเลยมาโดน มังกรฆ่าตายโอ้โห น่าอนาจใจเหลือเกินโอ้โหสุดยอด โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยมาโดนมังกรฆ่าตายโอ้ เอาใหม่ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมนำอยู่เยอะครับไปครับเพื่อนดีอะไรก็ดีครับเพื่อนดีเท่ากับดาวฟรีครับผมไปครับฟาร์มต่อ ฟาร์มต่ออาจจะเพื่อนบวกกันอยู่นะนะเพื่อนบวกกันอยู่นะนะเอาไหม ขอก่อนขอ buff ฟ้าก่อนโอเคเอาอีกตัวหนึ่งไปไปไปมังกรหน่อย ปุ๊บเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งบวกโอ้โหโดนอะไรฆ่านะ โอ้โหเอาเอาโอ้โหคิวเลนมันเกิดแล้วครับเกิดแล้วยังเกิดหรือยัง เกิดหรือยังไปไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไปช้าไปฮะ เฮ้ยเลกเตอร์เหรอนี่อาดูอินเขายืนนานยืนเป็นปีแล้วครับอึดมากนี่ครับเนี่ยรอดเนี่ยมันจะมาเดี๋ยวมันจะมาตรงนี้มันจะมาตรงนี้ มันจะแอบโผล่มาตรงพุ่มนี่ครับ เฮ้ยมันซ่าครับนี่แน่นี่แน่ส่งกระแสจิตไปเรียบร้อยโอ้โห ตายอยู่ดีก็ตายครับอยู่ดีก็ตายโอ้โห อยู่ไกลขนาดนั้นตายเฉย เอ้ย โอ้โหขอไปเคลียร์ creep ขวากัน creep ล่างกันเลนล่างกันเลนขวากันป๊าบป๊าบโอเค โอเคไปครับ ฟาร์มต่อ ลุยลุยลุย ลุยนี่ได้ป้อมแล้วได้ป้อมได้ป้อมไหมเอ้าป้อมตีเราได้ไงอ่ะ โอ้ตีได้ไงโอ้เกือบตายโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว นี่จะโดน creep ฆ่าตายไหมเนี่ยโอ้นี่ต้องใช้ ulti ตี creep ครับไม่ได้แล้ว โอ้ยคีเลนมาคีเลนมาโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเลือดน้อยเลือดน้อยโอ้ยเพื่อนเป็นไงเพื่อนเป็นไง โอ้โหเพื่อนฆ่าคิวเลนได้ครับฟอร์มดีมากสุดยอดโอ้โหนี่แค่ใช้ Discord ก็เก่งขนาดนี้แล้วเก่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมเพื่อนบอกอย่างนั้นนะครับแบกไก่ทั้งทีมชนะได้ไงนะครับโอ้จำชื่อเขาไว้ครับไอโปรไมนี่คือสโลแกนของเขาครับ <laughs> โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่คงหัวร้อน ขนาดหนักเลยนะครับผมโอ้โหลุยแล้วลุยกันแล้วไปแล้วไปแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้โห โอ้โหให้โอกาสไหมให้โอกาสไหม ไม่ให้โอกาสมั้งเนี่ยเอ้ยขอคิวอีกสักตัวดิขอคิวอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวอีกสักตัวนี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อยนี่นี่เอาตีป้อมสิโอ้โห มัวแต่ตีป้อมก็ไม่ยอมเล่น <laughs> สุดยอดครับสุดยอดจบเกมครับชนะไปตามระเบียบนะครับเพื่อนดีเท่ากับดาวฟรีนะครับเพื่อนเก่งนะครับเพื่อนเก่งเท่ากับดาวฟรีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ
ทำไมไม่เล่นได้แบบนี้ทุกวันวะ
อ๋อเพราะต้องเปิด
เสียงมันสะท้อนจากใคร
มันเป็นเพราะ Discord เว้ย
ผมไม่สะท้อน
หนูก็ไม่สะท้อนนะ
ใช่
งั้นเป็นที่พี่เฮงแล้ว
เออนี่เองลง
เนี่ยพอพอเป็นอย่างเงี้ยไม่สะท้อน แต่ว่าในเกมต้องมีใครเปิดลำโพงหรืออะไรสักอย่าง
เกมก็ต้องเปิดลำโพงอยู่พี่
ลำโพงในเกมอ่ะ
พี่เปิดอยู่
ไม่ก็ต้องเปิดดิผมก็เปิด อ๋อ หรือว่าใครเปิดสองเครื่องเหรอ
ใช่ใช่เปิด